เราที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยคือลงทุนปีหน้าที่ 14,000 ล้านนะครับ แล้วก็ เป็น งบที่จะไปใช้พัฒนาโครงการที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย 8,000 ล้าน แล้วก็ธุรกิจใหม่ๆ ที่จะไปลงทุนก็อีก 6,000 ล้าน ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของ อันใหม่ๆเนี่ยก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพลังงานทดแทน นะครับ พวกลม โซล่าแล้วก็ไฮโดร ในประเทศ ต่างๆที่เราเคยไปลงทุนมาอยู่แล้ว ซึ่งเราคุ้นเคยกับ กฎระเบียบของเขาอยู่นะครับ ก็เราจะพยายามขยายธุรกิจออกไปในประเทศ นั้นๆนะครับ จริงๆเมกะวัตต์ที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คงประมาณสัก 2,000 เมกะวัตต์ในปี 2030 นะครับ โดยที่มี กำไรทั้งหมดประมาณ 3,000 ล้านนะครับ ก็ปัจจุบันเราก็มีกำลังผลิต <coughs> ในสัดส่วนที่เราถืออยู่เนี่ยประมาณ 1,250 นะครับ แล้วก็ 9 เดือน 9 เดือนเนี่ยเรามีรายได้ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,400 ล้านบาทนะครับ จริงๆในต่างประเทศที่เรามองอยู่เนี่ยก็อย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะว่า <coughs> ประเทศที่เราไปลงทุนเช่นไต้หวัน ในเวียดนาม แม้กระทั่งในอเมริกาเองเนี่ยเราก็หาโอกาสที่จะไปลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับ renewable นะครับ เพื่อไปต่อยอดจากสิ่งที่เราทำแล้วก็ พิจารณาในเรื่องของผลตอบแทนการลงทุนด้วยว่า ให้เหมาะสม คือถ้าอันไหนต่ำเกินไปเราก็คงไม่เข้าไปลงทุนในส่วนนั้นนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเนี่ย <coughs> เรามีแผนที่ทั้งหมดที่จะติดตั้งเนี่ย 15 เมกะวัตต์นะครับ เป็นทั้งหมดเป็น solar rooftop ติดบนอาคาร ของที่มหาลัยทั้งหมดเลย ปัจจุบันเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยประมาณ 12.8 เมกะวัตต์นะครับ โดยที่ เริ่ม ผลิตไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วอีกที่เหลืออีกประมาณสัก 2 เมกะวัตต์ 2.5 เมกะวัตต์เนี่ย ยังอยู่ในขั้นตอนในการติดตั้งอยู่นะครับ โดยที่ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วเนี่ย <coughs> เราก็จะ มีการ ขยาย ส่วนที่เป็นของ Smart City นะครับ โดยเราทำตั้งแต่เรื่อง Trading Platform ระหว่าง ตึกระหว่างคณะ นะครับติดตั้งแบตเตอรี่ EV Charging Station เพื่อให้ สมบูรณ์แบบในเรื่องของ เมืองอัจฉริยะตามที่ทางมหาลัยตั้งเป้าไว้ครับ